ค่ะเอาล่ะขอแวะไปที่เรื่องของน้ำท่วมนิดนึงค่ะเพราะว่าหลายพื้นที่ในจังหวัดพิจิตรเนี่ยน้ำยังท่วมขังอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขอพูดเรื่องนี้นะยิ่งโดยเฉพาะค่ะที่ตำบลบางลายอำเภอบึงนาราง หลายภาคส่วนค่ะเขาจึงนำถุงยิ้มพิมพ์ใจ Mind ไม่ทิ้งกันมาช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยนั่นเองนะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปติดตามพร้อมๆกันในสกู๊ปค่ะ
พิจิตรยังได้รับผลกระทบจากแม่น้ำยมเอ่อล้นตลิ่ง วันนี้เราไปดู โครงการดีๆ ที่ช่วยเหลือประชาชนไปติดตามกันชมกันเลยครับ
สำหรับในวันนี้นะครับ ทางจังหวัดนะครับร่วมกับทางอุตสาหกรรมจังหวัด และก็บริษัท อัครานะรีซอร์เซสจำกัดนะครับ ก็ได้มามอบถุงยิ้มพิมพ์ใจนะครับ ถุงยังชีพให้กับ พี่น้องที่ประสบอุทกภัยในเขต อบต.บางลายนะครับอำเภอบึงนารางนะครับ ซึ่งมีผู้จริงๆแล้วมีผู้ประสบภัยทั้งหมด 1,130 กว่ารายนะครับ แต่ว่าเราสามารถให้การช่วยเหลือเป็นถุงยางชีพได้นะวันนี้ก็คือ 300 ราย 300 ครัวเรือนนะครับ ก็จะมีส่วนที่ติดเตียงด้วยประมาณ 10 กว่ารายนะครับนะ ก็ในส่วนของผู้ติดเตียงเนี่ยเราก็จะไปที่บ้านนี่ที่บ้านที่ครัวเรือนไปให้การช่วยเหลือโดยตรงเลยครับ
สืบเนื่องจากด้วยท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ท่านมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือ พี่น้องผู้ประสบภัยนะครับ โดยมีโครงการอุตสาหกรรมรวมใจช่วยพี่น้องชาวไทยนะครับ ซึ่งได้เป็นโครงการที่รวบรวม ของอุปโภคบริโภคนะครับ จาก ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมนะครับ ให้กับส่วนราชการนะครับ ซึ่งทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้รวบรวมโดยประกอบไปด้วย ชมรมโรงสีข้าวนะครับ แล้วก็ ทางผู้ประกอบการเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับสถานประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของเหมืองแร่นะครับ ก็คือเรื่องของบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัดมหาชนนะครับ ก็ได้ร่วมกันบริจาคนะครับ ซึ่งทางอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ได้ รวบรวมทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มาบรรจุถุง รอยยิ้มพิมพ์ใจนะครับมายรอยยิ้มพิมพ์ใจเนี่ยได้จำนวนทั้งหมดเนี่ย300 ชุด
ในส่วนของบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัดมหาชนนะครับ เราเป็นผู้ประกอบการในท้องที่พื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ เราทราบปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตำบล บางลายอำเภอบึงนารางนะครับ เราก็ได้ทำการประสานร่วมกับทางจังหวัดพิจิตรแล้วก็ทางอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตร จัดนำ ถุงยังชีพ อาหารแห้งน้ำดื่มนะฮะเพื่อเข้ามาช่วยบรรเทาภัยความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับพี่น้องชาวตำบล บางลายนะครับ ซึ่งเราก็หวังว่า จะช่วย บรรเทาปัญหาแล้วก็ ปัญหาต่างๆ เหล่านี้จะลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างเร็ววันนะครับผมขอบคุณมากครับผม
คาดว่าน้ำนะครับจากสถานการณ์ที่น้ำขึ้นอยู่ณขณะนี้ คาดว่าน้ำเนี่ย จะสู่ภาวะปกตินะครับจะลดลงก็อยู่ในประมาณเดือนกลางเดือนพฤศจิกายนครับเป็นอย่างเงี้ยทุกปี
คณกิจมัชฌิมา The People Show รายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ